ปลาเข็งล้วนๆเลย นี่นะ นี่หอยเชอรี่ อันนี้ก็หอยจูบ แต่หน่วยใหญ่ๆ สวัสดีครับผม สวัสดียามสายๆ บรรยากาศ เป็น สีอึมครึมจักหน่อย แต่ก็บ่ฮ้อนอบอ้าวปานใด อากาศก็ กำลังอบอุ่น มาเลี้ยงควายคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้มาเลี้ยงหมอเพิ่นเกี่ยวข้าวออก มันบ่ใครมีข้าวปานใดดอกมีแต่หญ้า น่าประมาณจัก สี่ไร่นี่ล่ะ เพิ่นก็สิได้ข้าวอยู่ประมาณสาม สามกระสอบนี่ล่ะ บ่เป็นหมาก บ่มีข้าวมีแต่หญ้า เพิ่นเกี่ยวแล้วเมื่อวานก็แล้วควายมาปล่อย ปล่อยกินหญ้าให้แถวนี้ล่ะ ได้มา ยืนลัดเอา เพราะว่า เป็นป่ายางเพิ่น ยังสิมากัดยอดยาง ยืนลัดเอา มัดไว้ตัวหนึ่งตัวมันบ่อยู่ พอหญ้าหลายบ่ใครอยากกินเลยอยากย่าง ย่างดีหลายก็มัดซะ เลี้ยงควายไปนำพี่น้อง หาแนวกินไปนำ หางมหอย แต่เด็กๆลง ผมไม่ได้ลงหรอกปล่อยให้เด็กหน่อยลง บักหอย เชอรี่ บักหอยจูบ พอได้กิน เด็กน้อยกับน้ำถือกันไปยัง มากขนาด น้ำแห้ง หอยมันค้างน้ำให้หน้า เรื่องบักหอยที่หามาครับ อ๋อ อันนี้บักหอยจูบ นี่หอยเชอรี่ อันนี้ก็หอยจูบ ตัวน้อยใหญ่ๆ เออตัว หน่วยบักหอยจูบ บักใหญ่เลย
ใส่ถุงล่างกัน
ซึ่งนี่หอยเชอรี่เนี่ย
โอ้ย
เป็นลายเติบ เป็นเครื่องเข่ง
ก็ปลา ปลานี่จะเอาไปยัง ตายหมดแล้วปลา ได้ให้กัน
หม้อต้มนึง พอดีเลย หอยจูบนี่หม้อต้มนึง อันนี้หอยนี่ก็ได้ หม้อหนึ่งนึงคนละ หน่อยหน่อยหน่อยไงผสมกัน พูดอะ ต้ม ต้มก้อยต้มไม่ได้ใส่ตำบักหุ่ง คว้างจะมีพี่น้องหลายเติบอยู่เลยมาคอยจูบ คว้าง น้ำบ่ลึกหรอก คว้าง
นั่นเป็นขวดนึงเลย รถเป็นขวดนึงเลย
ในหน้านี่ก็หลายหอยไอ้ เชอรี่ มันแห้งละหายางเก็บเอา พอได้กินแรงอยู่พี่น้องแล้วแรงอยู่ เลี้ยงควายไปนำหาเนี่ยกินไปนำ หลังจากเอาควายเขาคอกแล้วก็ สิได้ลงไปเบิ้งโต้งพี่น้อง โต้งที่ได้มาเปียงน้ำออกจากเขาเนี่ย ใส่โต้งไว้ สิมีป่าลงบ่พี่น้อง มันสิมีป่าข้างที่น้ำ หน้า พอลงไปถือโต้งบ่ ต้นทางเพิ่งจะมา ย่างได้ครึ่งทางพี่น้อง ย่างยาก ย่างไปน้องคันแช่ ปลา อยู่ข้านี่ ย่างก็ย่างยาก หลีกต้นอยู่ข้านี่แหล้ว เปียงน้ำออกจากเขาพี่น้องเอ้ย ด้านมันแห้งบ่ทัน สิมีปลา ถือบ่ กกยูคาครับมันเกิดอะไร มันปลูกไว้น้ำคันแท้นะพี่น้องเอ้ย อย่าหาปลูกเด้อ คันแท้คันแดนเนี่ย มันยังยาก เวลาบ้านบ้านปุ๋ยน่ะ แบกกระสอบปุ๋ย สิบ่ได้แบกลุยป่าเขาพุ่นบ่ สิไปฮอดให้สุดท้าย เด้อ เดี๋ยวลงไปเบิ่งตรงน้ำกันครับผม โอ้เดี๋ยวสิมาฮอด ไกลขนาดพี่น้อง มีป่าลงบ่นี่ โอ้ ป่ามันแล่นขึ้นรถบ่ ทีละเงี้ยมันตัน ป่าบ่ลงครับ ทีละเงี้ยมันตันหัวมัน โอ้ ป่าบ่เนาะ โอ้พี่น้อง ปลาเข่ง แต่ปลาเข่ง ปลาเข่งล้วนๆเลย เห็นไหม มันบ่ค่อยไหล ไหลก็ไหลบ่แห้ง เดี๋ยวยามมาปากันครับผม ไอ้เยือกปลาเค็ง พ่อปิ้งอยู่ ปลาเข็งหลายตัวเถิดอยู่ครับมันลงมา เนี่ย ตอนยกเบิ่งอยู่ในตรงหลายหลาย แต่ตอนยกที่เอาจักไปใส่เบิด เลี้ยงกลับขึ้นเบิด มันออกทางหน้ามันแรงกลับขึ้น ได้บ่ได้ใส่เอ้ย เดี๋ยวมาทำนี่แหละครับผม ไปปิ้งนึ่งหน่อยๆ ตอนนี้ปลาซิวกำลังลง ปลาซิวครับพี่น้องซิวกำลังลง แต่ว่าคือสิบ่ได้ยามมันดอก อื่นพุ่นละ ปล่อยมันลงไว้นี่ละ สิได้ปล่อยมันไว้นี่แหละพี่น้อง อื่นยังสิมายาม ค่ำแหละพี่น้อง ว่าสิทายามเอาปลาน้อยเนี่ยครับ ค่ำ ก็เลยเอาซ้ำ แต่พอกินนี่แหละครับผม ซ้ำนี่แหละพอกิน บักหอยก็ มีเข่งหนึ่งครับ สักหอยจูบหอย เชอรี่ พอแล้วครับยังกินมือนี่ สำหรับคลิปนี้ก็ที่ได้จบไปสำนี้ครับผม ติดตามคลิปต่อไป ฝากพี่น้อง กดติดตามช่องนี้นะครับเด้อ พอกันคลิปต่อไปครับผม